สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้นทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเราจะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่เราจะไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเราไปดูผลการแข่งขันฟุตบอลเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้มีฟุตบอลที่น่าสนใจหลายคู่หลายรายการลงเล่นกันเราไปเริ่มที่ฟุตบอลพรีเมียร์ลีกกันก่อนทีมเบอร์ลี่เปิดบ้านเสมอกับทีมลูตันหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ทั้งคู่ยังอยู่ในโซนตกชั้นอยู่เหมือนเดิมไปดูลีกบุนเดสลีกาเยอรมันกันบ้างทีมเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกเปิดบ้านถล่มทีมฮอฟเฟนไฮม์สามประตูต่อศูนย์ทำให้ทีมเสือใต้ยังคงเป็นทีมรองจ่าฝูงแต่ทำคะแนนที่ทีมจ่าฝูงเลเวอร์คูเซ่นเหลือแค่หนึ่งคะแนนและแข่งเท่ากันข้ามไปดูลีกลาลิกาสเปนกันบ้างทีมเซบีย่าเปิดบ้านแพ้ต่อทีมอาลาเบสสองประตูต่อสามทำให้ทีมอาลาเบสดีดขึ้นไปเป็นทีมอันดับที่สิบสามมียี่สิบคะแนนส่วนทีมเซบีย่ายังคงอยู่ในอันดับที่สิบหกมีอยู่สิบหกคะแนนเหมือนเดิมไปดูที่ลีกเอิงฝรั่งเศสเป็นลีกสุดท้ายกันทีมมาร์เซทำได้แค่เปิดบ้านเสมอกับทีมสตราบุกหนึ่งประตูต่อหนึ่งทำให้ทีมมาร์เซขึ้นไปอยู่ในอันดับห้ามีอยู่ยี่สิบแปดแต้มและทีมสตราบุกมีอยู่ยี่สิบสี่แต้มยังคงอยู่ในอันดับเก้าเหมือนเดิมส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่าข่าวแรกประจำวันนี้เราไปเริ่มกันที่ทีมบอร์นมัธกันก่อนสโมสรนาโปลีทีมในลีกกันโชเซเรียอาอิตาลีสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมบอร์นมัธเพื่อขอยืมตัวฮาเมดตราโอเล่นักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกทีมชาติไอวอรี่โคสต์อายุ ยี่สิบสาม ปีของทีมบอร์นมัธเพื่อให้เขาย้ายเข้ามาร่วมทีมนาโปลีในช่วงตลาดหน้าหนาวจนจบฤดูกาลนี้สัญญายืมตัวในครั้งนี้มีเงื่อนไขไม่บังคับซื้อที่ ยี่สิบห้า ล้านยูโรรวมอยู่ในสัญญายืมตัวด้วยตอนนี้นักเตะอยู่ในขั้นตอนการเข้ารับการตรวจร่างกายคาดว่าน่าจะมีการออกแถลงการประกาศยืมตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ข่าวนี้ผมมองว่าตราโอเล่เป็นนักเตะดาวรุ่งฝีเท้าดีคนหนึ่งเลยทีเดียวดูได้จากตอนที่เขาเล่นให้กับทีมซาซูโอโลเขาได้ลงเล่นถึงหนึ่งร้อยกว่านัดและยิงได้สิบหกประตูแต่พอข้ามถิ่นมาเล่นให้บอร์นมัธเขากลับลงสนามได้แค่สิบนัดและทำประตูไม่ได้เลยดังนั้นพอเขาได้กลับไปเล่นให้กับทีมนาโปลีลีกอิตาลีที่เขาคุ้นเคยแล้วเขาน่าจะกลับมาโชว์ผลงานได้ดีอีกครั้งกับทีมนาโปลีข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมไบรตันสโมสรนกนางนวลไบรตันทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสามารถบรรลุข้อตกลงกับทีมโบคาจูเนียร์ทีมในลีกประเทศอาร์เจนตินาเพื่อขอซื้อตัววาเลนตินบาโก้นักเตะริมเส้นฝั่งซ้ายทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม อายุ สิบเก้า ปีของทีมโบคาจูเนียร์ทีมในลีกประเทศอาร์เจนตินาเพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีมนกนางนวลในตลาดหน้าหนาวเดือนมกราคมนี้ได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วด้วยค่าตัว สิบ ล้านเหรียญสหรัฐซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญานักเตะได้ตกลงเซ็นสัญญาอยู่กับทีมนกนางนวลจนถึงเดือนมิถุนายนปี สองพั พันยี่สิบแปด และมีออปชั่นสามารถขยายสัญญาอยู่กับทีมไบรตันจนถึงปี สองพันยี่สิบเก้า ด้วย คาดว่าจะมีการประกาศออกแถลงการคว้าตัวอย่างเป็นทางการในเร็วๆนี้ ข่าวนี้ผมมองว่าวาเลนตินบาโก้เขาเป็นนักเตะดาวรุ่งที่น่าจับตามองเลยทีเดียว เขาเล่นให้กับทีมชาติอาร์เจนตินาชุด ยู ยี่สิบสาม ได้ ทั้งๆที่เขาเพิ่งมีอายุได้แค่ สิบเก้า ปีเท่านั้นเอง แสดงให้เห็นถึงว่าเขามีฝีเท้าเหนือกว่าเด็กรุ่นรุ่นเดียวกับเขา ก็ต้องมาดูกันว่า ทีมนักปั้นอย่างทีมไบรตันจะสามารถปั้นดาวรุ่งคนนี้ได้ดีแค่ไหน ไม่แน่ว่านักเตะดาวรุ่งรายนี้ อาจจะกลายเป็นอีกหนึ่งนักเตะหนึ่งร้อยล้านปอนด์ก็อาจเป็นได้ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีม chelsea ตอนนี้สโมสร chelsea ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้มีการให้ความสนใจในตัวของเมสซี่บราซิล เอสเตวาวิลเลียนนักเตะตำแหน่งปีกทีมชาติบราซิลชุด ยู สิบเจ็ด อายุ สิบหก ปีของทีมพันไมรัสทีมในลีกประเทศบราซิล เพื่อให้นักเตะย้ายเข้ามาร่วมทีม chelsea นักเตะดาวรุ่งรายนี้มีค่าฉีกสัญญาอยู่ที่ หกสิบ ล้านยูโร นอกจากทีม chelsea ที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้แล้ว ยังมีทีมบาร์เซโลนาที่ได้ให้ความสนใจในตัวนักเตะรายนี้อยู่ด้วยเช่นกัน ข่าวนี้ผมมองว่าคงต้องรออีกสักพักใหญ่ๆ ถึงค่อยมีการเจรจาซื้อดาวรุ่งรายนี้อย่างเป็นรูปธรรม เพราะเมสซี่บราซิลเพิ่งได้ลงเล่นให้กับทีมพันไมรัสทีมต้นสังกัดแค่นัดเดียวเอง คงต้องมีการดูกันยาวๆ ไม่น่าจะมีใครยอมฉีกสัญญา หกสิบ ล้านยูโรตอนนี้หรอก และอีกข่าวของทีม chelsea สโมสร chelsea ทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษ ได้บรรลุข้อตกลงกับอะคาเดมี่ฟีนิกซ์เพื่อขอเซ็นสัญญาค้าแข้งฉบับแรกกับดูฮวนริชาร์ดนักเตะกองหน้าทีมชาติจาเมกา อายุ สิบแปด ปี อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้ว ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดของสัญญา หลังจากได้เปิดตัวอย่างเป็นทางการแล้ว นักเตะก็ได้ให้สัมภาษณ์ว่า ความฝันของผมคือการเซ็นสัญญาอาชีพมาโดยตลอด และการที่ได้มีโอกาสทำสิ่งนั้นที่ chelsea มันก็ยากที่จะอธิบายความรู้สึกในตอนนี้ของผม ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมไฮดุกสปริตทีมในลีกประเทศโครเอเชีย สโมสรไฮดุกสปริตทีมในลีกประเทศโครเอเชีย กำลังให้ความสนใจไปที่ อีวานเปริซิส นักเตะริมเส้นฝั่งซ้ายทีมชาติโครเอเชีย อายุ สามสิบสี่ ปีของทีมไก่เดยทองท็อตแนมฮอสเปอร์ เพื่อให้นักเตะย้ายมาร่วมทีมไฮดุกสปริตในเดือนมกราคมนี้ แต่ยังไงก็ตามคงต้องดูจากรายงานทางการแพทย์ก่อนว่า นักเตะจะสามารถลงเล่นได้ก่อนเดือนพฤษภาคมที่จะถึงนี้ได้หรือไม่ เพราะตอนนี้นักเตะยังอยู่ในระหว่างการพักฟื้นจากอาการบาดเจ็บ เอ ซี แอล ถ้ารายงานแพทย์ยืนยันว่านักเตะสามารถลงเล่นได้ก่อนเดือนพฤษภาคมนี้แล้ว ทีมไฮดุกสปริตถึงจะเดินเครื่องพยายามคว้าตัวนักเตะรายนี้มาร่วมทีมภายในเดือนมกราคมนี้ เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ